วันนี้จะพาทุกท่านมาสัมผัสกับหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Chapter สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่เป็นสายบุญไม่มาไม่ได้แล้ว และที่นี่ก็คือวัดพุทธวนาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกทั่วๆไปว่าวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามจ้า ที่นี่จะมีมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามที่งดงามใหญ่โต และที่พลาดชมไม่ได้ก็คือพระอุโบสถขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ซึ่งเป็นพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง และที่เห็นอยู่นี่ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถยืนตระหง่านเป็นด่านแรกที่เราจะขอพรจากท่าน เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปชมภายในพระอุโบสถกันอุ้ยงดงามตระการตาจริงๆ ดูเอาเถอะ เป็นเรือนไม้ทั้งหลังแล้วไม้นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดาเลย เห็นว่าเป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหมดและตะเคียนทองแท้ๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ก้าวบันไดขั้นแรกเลยนะเนี่ยถ้าก้าวขึ้นไปจนถึงหน้าภายในพระอุโบสถแล้วจะเป็นยังไง โอ้โห มันงดงามจนเกินที่จะบรรยายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในพระอุโบสถกันว่าจะยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหน
ว่าแล้วก็ค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นก้าวไปก็มองเพลินไป คนที่มาท่องเที่ยวนี่ก็เก็บภาพความประทับใจไว้ทั่วทุกมุม
และที่สำคัญอย่างหนึ่งจะบอกว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยสะอาดสะอ้านสะท้อนให้เห็นถึงการกำกับดูแลเป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในพระอุโบสถว่าจะงดงามเพียงใดไม่อยากจะบอกเลยว่าก้าวเข้าไปก้าวแรกที่ได้สัมผัสภายในเนี่ย มีความงดงามเย็นตาสบายใจไปหมด และที่สำคัญก็คือเสาไม้ที่เรียงรายอยู่ในพระอุโบสถนี่จะเป็นเสาไม้ตะเคียนทองทุกต้น รวมแล้วเห็นบอกว่ามีจำนวน สามสิบสอง ต้น แล้วแต่ละต้นเนี่ยไม่ใช่เล็กๆเลย ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนโอบเห็นจะได้ ส่วนเพดานก็จะประดับประดาไปด้วยโคมไฟระย้าส่องแสงสีทองงดงาม แล้วเบื้องหน้าก็จะเป็นองค์พระประธานปางนาคปรก ซึ่งเป็นพระประธานที่สลักจากไม้สักทองทั้งองค์สำหรับส่วนที่เป็นฝาผนังพระอุโบสถ มีลักษณะเหมือนระแนงไม้ฉลุเฉลาลวดลายสวยงามทั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถพอไหว้พระขอพรเสร็จก็เดินออกมาพบกับต้นเสาใหญ่โอ้อันนี้ก็หลายคนโอบเหมือนกันสวยงามจริงๆ และนี่ก็เป็นสถาปัตยกรรมบนพื้นแผ่นดินไทยที่หาชมได้ยาก ความประทับใจที่ได้มาเยี่ยมชมในครั้งนี้จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านที่เป็นสายบุญ หรือสายท่องเที่ยวสายที่รักงานศิลปะทุกท่านได้แวะมาเยี่ยมชมวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคาม ระยะทางไม่ไกลเลยออกจากตัวเมืองสารคามนิดเดียวก็ถึงแล้ว มีโอกาสก็มาแวะไหว้พระขอพรชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นมรดกของแผ่นดินกันนะจ๊ะ